จ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆ เนื่องจากว่ามื้อนี้มันฝนตกเนาะจ้าบรรยากาศมันบ่ดี ออกนอกบ้านบ่ได้ เดี๋ยวสาวไทยสิพามาเบิงวิถีชีวิตคนที่พักอยู่ในอพาร์ตเมนต์เนาะจ้ะ ว่าเวลาเขาต้องการซักผ้า อยู่นี่เขาไปซักกันหม้องใด เดี๋ยวตามสาวไทยมาเลยจ้า ไปเบิงไปเบิงห้องซักผ้าเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะเฮาก็มาเบิ่งกัน ก่อนที่เฮาจะมาซักผ้าได้ก็คือเฮาก็ต้องมาจองเวลาไว้ก่อนเนาะจ้ะ เอ่ออันนี้ที่เรียงกันอยู่นี่ ก็จะเป็นลูกกุญแจ เป็นลูกกุญแจแล้วก็สิมีรหัสประจำห้องของแต่ละห้องนะจ้ะ จ้ะแล้วนี่สิเป็น วันที่วันที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็ไล่ไปเนาะจ้ะเอ่อเป็นวันที่ประจำเดือนของแต่ละเดือน แล้วตรงนี้ก็สิเป็น เวลาของการซักผ้า twelve plus eight ก็คือจากเวลาเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองจ้ะแล้วก็นี่จาก บ่ายสองถึงสามทุ่ม จ้ะถ้าสมมติว่าเราต้องการจอง วันเวลาใดจั่งซี้เราก็ เอ่อเราก็มาเบิ่งหมายเลขกุญแจเราเนาะจ้ะว่าหมายเลขของเราเบอร์ใด จั่งนี้ก็คือของของข้อย หมายเลขนี้ มื้อนี้บ่ทันได้ซักเด้อจ้าเดี๋ยวสิจองไว้เป็น เอ่อ เป็นมื้ออื่นแล้วกัน มื้ออื่น วันที่ยี่สิบแปดพฤษภาเนาะจ้ะ เป็นเวลา เอ่อสาวไทยจองแล้วเป็นวันที่ยี่สิบแปดจ้ะ ยี่สิบแปดพฤษภาจ้ะก็คือจองไว้แล้วแล้วก็ก็มื้ออื่น เวลาเจ็ดโมงเช้าสาวไทยก็สิมาซัก เนี่ยจ้ะ หลังจากที่เรา จองจั่งซี้เราก็ต้องมาตามเวลาเด้จ้ะเพราะว่า เอ่อหลังจากเราจองเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองแม่นบ่จ้ะแล้วก็สิมี คนต่อไปเพิ่นสิมาจองจากบ่ายสองถึงเวลาสามทุ่มคือเราก็ต้องรักษาเวลาพร้อมบ่แม่นว่ามาจองไว้ซื่อๆแล้วบ่มาซักบ่มาหยังจ้ะ หลังจากที่เราซักเรียบร้อยแล้ว นี่จะเป็น เราก็ต้องถอดลูกกุญแจเราออกจ้ะเราก็มาเสียบไว้ตรงอ่า lås parkering ก็คือแบบว่า เราเรียบร้อยแล้วก็คือเราถอดลูกกุญแจออก เพื่อให้เขาเห็นว่าเออห้องมันว่างเด้อเพื่อว่ามีต้องคนต้องการซัก ระหว่างเวลาที่เหลือประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงหลังจากที่เราเสร็จเนาะจ้ะ จ้ะ อันนี้มื้อนี้มันว่างเนาะนี่บ่มีคนมาซัก จ้ะ วันนี้มันว่าง แต่ว่าข่อยก็บ่ได้มาซักดอกจ้ะมื้อนี้ นี่จ้ะก็จะเป็นเอ่อ เป็นห้องเป็นเป็นห้องซักผ้าสำหรับเอ่อ คนที่เช่าอยู่ในอพาร์ตเมนต์นี่จะเป็นห้องซักผ้ารวมนะจ๊ะจะเป็นห้องซักผ้ารวมกันทั้งหมด แต่ว่าก็มีหลายคนที่เพิ่นมีเครื่องซักผ้าน้อยๆที่ไว้ในห้องตัวเอง ที่เพิ่นบ่ต้องการซักผ้ารวม แต่ว่าคันเฮาบ่มีจังซี่เฮาก็มาสามารถใช้บริการของทางอพาร์ตเมนต์ได้จ้ะเพิ่นจะมีให้ทุกอย่าง เป็นเครื่องซักผ้าใหญ่สองตัวเนาะจ้ะ ซักผ้าใหญ่สองตัว จ้ะ หันกล้องทางนี้ดีกว่าเนาะจะได้เห็นกัน จ้ะก็จะเป็นเครื่องซักผ้าตัวใหญ่สองตัว อันนี้ก็จะเป็น เอ่อเครื่องปั่นแห้ง จ้ะ นั่นก็จะเป็นตู้ ตู้ ตู้อบความร้อนนะจ๊ะสำหรับเอ่อใส่สำหรับพวกผ้าเช็ดตัว ผ้าห่มผ้าปูที่นอนที่มัน เฮาปั่นแห้งแล้วเฮาต้องการให้มันเพิ่มความแห้งเข้าไปอีกนะจ๊ะเฮาก็สามารถเอาเข้าตู้นี้ได้ นี่ก็จะเป็นเอ่อ เฮาสามารถรีดผ้าได้จ้ะมีโต๊ะให้รีดผ้าพร้อมจ้ะ เป็นพวกตะ จ้ะ นี่ก็คือเป็นห้องซักผ้ารวมของ ชาวอพาร์ตเมนต์ที่เพิ่นอยู่กันนะจ๊ะที่เพิ่นพักกันอยู่ในอพาร์ตเมนต์นี่ จ้ะเดี๋ยว พาชมห้องซักผ้าแล้วเดี๋ยวสาวไทยสิพาไปถิ่มขยะนำก่อนมื้อนี้เอาขยะมาถิ่มพร้อมจ้ะเดี๋ยวไปนำกันเนาะจ้ะ ลืมเว้าสู่ฟังจ้ะเพิ่นก็สิมีปฏิทินโชว์เนาะปฏิทินโชว์ซุมื้อเวลาเฮามาจอง เวลาเฮาจองมื้อซักผ้าเฮาคันเฮาบ่รู้จักว่ามื้อนี้เป็นวันที่เท่าใดเดือนหยังเฮาก็สามารถเบิ่งได้จ้ะ แบบนี้จ้ะนี่เป็นห้องต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวย่างไปนำกันเนาะจ้ะเดี๋ยวย่างไปทางเอ่อ ที่ไปทิ้งขยะเนาะ อันอพาร์ตเมนต์ที่ข้อยอยู่นี่ เอ่อเป็นอพาร์ตเมนต์มีสามชั้นจ้ะบ่บ่ใหญ่ปานใด อันนี้ จ้ะอันนี้เดี๋ยวอีกไปอีกห้องนึง เดี๋ยวสิพาเอาขยะมาทิ้งแล้วจ้ะอันนี้เป็นถุงเอ่อ ถุงเศษอาหาร พวกนี้เป็นเศษอาหารเราก็จะทิ้งไว้เฉพาะช่องของพวกเศษอาหารเนาะจ้ะ จะเป็นช่องนี้ แล้วอันนี้ก็สิเป็น อ่าอลูมิเนียมอลูมิเนียมเราก็จะทิ้งไว้ของอลูมิเนียม พลาสติกก็เป็นช่องพลาสติกเนาะจ้ะ อ่าอันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็น คันจะเป็นขวดโหลแบบนี้ที่มันมี ที่มันมีขวดแล้วขวดแก้วกับเอ่อฝาอยู่นำกันจังซี่เฮาก็ต้องถอเฮาก็ต้องเปิดฝามันออกแยกทิ้งเนาะจ้ะอันนี้ก็คืออันนี้ก็คือเป็นเป็นถิ่มของอลูมิเนียมอันนี้ก็ไปถิ่มไว้หม้องแก้วจ้ะ พลาสติกก็ถิ่มไว้ต่างหากจ้ะ จ้ะ นี่ ประเทศนี้เขาจะ เขาจะรณรณรงค์ให้ประชาชนของเขา อ่าจัดแยกขยะจ้ะเขาก็จะมีที่เป็นหมวดเป็นหมู่เศษอาหารไว้พ่อเศษอาหารพลาสติกไว้พ่อพลาสติกแม้แต่อลูมิเนียมแก้วที่มันมานำกันคือเมื่อกี้จ้ะที่เป็นเอ่อที่เป็นแก้วโหลแล้วก็มีฝาเขาก็ต้องเปิดฝาทิ้งแยกให้เขาแต่มันจะเป็นง่ายแก่การคัดแยกของเขา ถ้าเผื่อว่าเฮาบ่ทำตาม กฎของเขาจังซี่เขาก็จะมีสุ่มตรวจนอกจากว่าเฮาพักอยู่ไส ขยะพวกนี้มันมาจากของใดเขาสามารถตรวจสอบได้ได้จ้ะฉะนั้นแล้วเฮาก็ทำตามกฎกติกามารยาทของเขาเนาะจ้ะจ้ามื้อนี้ก็พาเบิ่งเล็กๆน้อยๆนะจ้ะรอบข้างรอบแอวของอพาร์ตเมนต์ว่าชาวอพาร์ตเมนต์เขาอยู่กันจังใดกับ จังใดก็ คันมักจังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวไทยมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อจ้ะคันบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะก็เบิ่งกับผ่านๆกันไปจังใดก็คลิปนี้ก็ไว้นี่ไว้แค่นี้ก่อนนะจ้ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ